สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะฮะเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันอย่างเป็นทางการในสัปดาห์ที่ ห้า ของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว
สำหรับวันนี้นะฮะคุณจะได้พบกับการแข่งขันใน สอง โจทย์ด้วยกันนะครับ ก็คือโจทย์เพลงจากภาพยนตร์ละครโทรทัศน์หรือละครเวที และโจทย์เพลงคู่กับศิลปินรับเชิญครับและเนื่องในโอกาสฉลองครบรอบหนึ่งทศวรรษของ
ครับ
The Star ค้นฟ้าคว้าดาว แขกรับเชิญในวันนี้จะเป็นรุ่นพี่จาก The Star ทั้งหมดเลยสี่คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว หมายเลขหนึ่งหนุ่มเหนือเมืองน่านผู้สานฝันด้วยเสียงเพลงเต้ธีระจันยาสิริกุล หมายเลขสามนักร้องขาแดนซ์ผู้ไม่เคยทิ้งฝันกั้งวรกรสิริสอนหมายเลขห้าหนุ่มน้อยมาทะเลนหัวใจเต้นเป็นจังหวะซีดีกันทีปิติทันและหมายเลขแปดสาวร่างเล็กเสียงดีที่ใช้หัวใจร้องเพลงมุกนันทิชาชมดี คุณผู้ชมครับอีกไม่นานนะฮะเราจะได้ทราบผลกันแล้วว่าใครจะได้เป็นเดอะสตาร์คนที่สิบของเมืองไทยซึ่งคำตอบขึ้นอยู่กับคุณคนไทยทั้งประเทศนะฮะรักใครชอบใครอยากให้ใครได้ไปต่อและสุดท้ายอยากให้ใครได้เป็นเดอะสตาร์คนที่สิบของเมืองไทยส่งคะแนนคุณไปได้ครับทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ
เอาละครับและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้ลุ้นผลคะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับจากการค้นหาที่ยาวนานสู่การแข่งขันที่เข้มข้นวันนี้พวกเขาได้ทำตามความฝันของตัวเองต่อหน้าคนไทยทั้งประเทศและอีกไม่นานครับเราจะได้ทราบแล้วว่าใครจะได้เป็นเดอะสตาร์คนที่สิบของเมืองไทยซึ่งเป็นหนึ่งในพวกเขาเหล่านี้สี่คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว
เอาละครับและตอนนี้นะฮะต้องขอเชิญนะครับ Score Keeper ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ว้าว ครับผมสวัสดีครับสร้อยสวย
เธอไม่ชมหน้าพี่เขาหน่อยเหรอ
ชมชม
แต่งหน้าสวยนะวันนี้
เดี๋ยวสามีเขากดเอา
คุณผู้ชมครับผลคะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งเราคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ และอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากคุณผู้ชมที่โหวตมาทาง เอส เอ็ม เอส และดอกจัน สี่เก้าสามศูนย์ รวมไปถึงทางแอปพลิเคชัน The Star สิบ และตอนนี้ ผลคะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่ง อยู่ในมือผมแล้วครับ ผมจะประกาศรายชื่อของผู้ที่ได้คะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งมากที่สุดนะครับไปยังผู้ที่ได้คะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งน้อยที่สุดนะครับและวันนี้นะครับผู้ที่ได้มากที่สุดนะครับได้คะแนนไปถึงสามสิบหกคะแนนครับ และเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีกับ มุกครับ อันดับที่สองตามมานะครับด้วยคะแนนสามสิบคะแนนครับ ซึ่งก็ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ กั้งครับ ตอนนี้นะครับเหลือเต้และซีดีนะครับมีหนึ่งคนได้ไปยี่สิบห้าคะแนน และอีกหนึ่งคนได้ไปเก้าคะแนนคือคะแนนที่น้อยที่สุดจากร้อยเสียงในห้องส่งวันนี้นะครับและชื่อที่ผมจะประกาศนะฮะคือรายชื่อของผู้ที่ได้คะแนนไปยี่สิบห้าคะแนนซึ่งเป็นอันดับที่สามนะครับ ซึ่งก็ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ เต้ครับ นั่นหมายความว่าซีดีนะครับคือผู้ที่ได้คะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งน้อยที่สุดในวันนี้นะครับก็คือเก้าคะแนนนั่นเองครับ
ครับผมคะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งไม่ถือเป็นที่สิ้นสุดนะฮะเป็นสิบคะแนน สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมดนะฮะเรายังรอรับคะแนนจากคุณผู้ชมคนไทยทั้งประเทศอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่จนถึงวันพรุ่งนี้เวลา หกโมงเย็นถ้าคุณอยากให้ใครได้ไปต่อเป็นสามคนสุดท้ายส่งคะแนนของคุณไปได้ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจัน สี่เก้าสามศูนย์ ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออกและช่องทางล่าสุดนะฮะกับแอปพลิเคชัน The Star ค้นฟ้าคว้าดาวใครจะได้เป็นสามคนสุดท้ายในวันพรุ่งนี้ขึ้นอยู่กับคะแนนโหวตของคุณเท่านั้นครับ
ใช่แล้วนะฮะคะแนนเมื่อสักครู่นี้ที่เราประกาศไปยังไม่สามารถบอกได้เลยนะฮะว่าใครจะเป็นสามคนสุดท้ายนะครับอยู่ที่คุณผู้ชมอีก
ครับผม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากทั่วประเทศเลย
ครับผม
นะครับผมคุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารของ The Star ได้ที่ เดอะสตาร์ ดอท จี เมมเบอร์ ดอท คอม นะครับและร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โคคาโคล่า นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะฮะวันประกาศผลนะฮะเราจะได้พบกับรุ่นพี่ The Star นะฮะหนุ่มมาดกวนชื่อชวนน่ากินแกงส้มชนะชัดครับ
ติดตามให้ดีนะครับผมกับการประกาศผลในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลาสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทางมอเดิร์นไนน์ TV แห่งนี้นะฮะ
วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับวงฟีเจอร์ครับ
พี่ๆทั้งสามท่านครับพี่โจ้พี่มาและพี่เพชรคร
ขอับคุณเซเลบของเรานะฮะพี่สินนะฮะยงยุทธนะครับและคุณปนัดดาเรืองวุฒิครับ
บ ขอบคุณร้อยเสียงในห้องส่งครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมที่อยู่ที่นี่และคุณผู้ชมทั่วประเทศครับผม
ย้ำอีกทีนะฮะเราเปิดรับคะแนนโหวตจากคุณจนถึงวันพรุ่งนี้เวลาหกโมงเย็นร่วมกันตัดสินครับว่าใครจะได้เป็นสามคนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวเส้นทางสู่ความฝันของพวกเขาจะสั้นหรือยาวแค่ไหนคุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ
ครับผมนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สดๆนะฮะกับวันประกาศผลสามทุ่มครึ่งทางบนหน้าทีวีวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอขอบคุณ ธนาคาร Thai พาณิชย์จำกัดมหาชน เจลล้างหน้าคลีนแอนด์เคลียร์บริษัทเมือง Thai ประกันชีวิตจำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์ Head and Shoulders แบรนด์ซุปไก่สกัด เอ ไอ เอส สาม จี All New Yaris น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย เครื่องสำอาง ซี เอ และเครื่องดื่มโค้ก
ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลงจะร้อง